ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส
แม่ลาน
ค่ะ
นะครับ
ดูแลสามอำเภอนะคะเป็นสองอำเภอใหญ่ก็คือหนองจิกกับโคกโพแล้วก็เป็นอำเภอรอยต่ออีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันค่ะสำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รับผลกระทบเชิงบวกในส่วนของการฟื้นตัวของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหลังสำรวจพบมีแหล่งหญ้าทะเลสมบูรณ์ขึ้นกว่าร้อยละ สามสิบ มีเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ตามชายหาดเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ มีวาฬและโลมาเพิ่มขึ้นมีพยูนเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยหกสิบเอ็ด ตัวแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้มีขยะหน้ากากอนามัยและขยะพลาสติกเกิดมากขึ้นเช่นกันช่วงสองปีที่ผ่านมาคนไทยได้ช่วยกันดูแลและปกป้องท้องทะเลให้ฟื้นความสมบูรณ์แล้วจากนี้ต้องเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจึงเป็นหน้าที่ของทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาท้องทะเลสำหรับการประชุมมหาสมุทรแห่งสหประชาชาติที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ประเทศไทยจะได้ประกาศให้หลายประเทศในโลกเห็นว่าไทยจะเป็นผู้นำการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในระดับภูมิภาค
ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส
แม่ลาน
ค่ะ
นะครับ
ดูแลสามอำเภอนะคะเป็นสองอำเภอใหญ่ก็คือหนองจิกกับโคกโพแล้วก็เป็นอำเภอรอยต่ออีก
ใช่ครับ ใช่ครับ